สวัสดีครับพบกับช่องแจ้ร้อยเมตรครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้เรามาปนเปลี่ยนอยู่กับ ล้อรถก่อนนะ ล้อรถเนี่ยยังยังไม่จบยังไม่จบยังมีต่อมีเคล็ดไม่ลับมาบอกนะเพื่อนนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนี้ทำอะไรมั่ง อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ไงเพื่อนๆก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี นี่เห็นไหมเนี่ยยังปนเปื้อนอยู่กันนี่นะ พอดีวันนั้นยังไม่ได้ถ่ายแนะนำนี่มาแนะนำเคล็ดไม่ลับนี่เห็นไหม ที่ยางมันเนี่ยเห็นมันซึมมันแตกเนี่ยเพื่อนๆ เป็นเพราะอะไรรู้เปล่า อัดจระบีครับอัดจระบีเยอะเกินไปนะ เนี่ยตัวนี้อัดอัดมากมันก็ปิ้นมาอยู่นี่นะครับจระบีไม่ไปไหนนะเนี่ย อัดอัดเยอะมันก็ปิ้นมากองเนี่ยทีนี้มันดันมันบวมทีแรกมันบวมเนี่ยไหมบวมมันก็ปิดออกเนี่ยครับ ลูกยางนี่มีประโยชน์นะกันฝุ่น เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยอาจจะระบีไปไม่ไปไหนนะมันไม่อยู่นี่มันก็ลงมานี่เหมือนข้างล่างนะครับ ชิปผมฉีดไปอ่ะผมฉีดข้างล่างมันก็จะเหมือนถึงอันนี้กลับกลับนี้ขึ้นบนใช่ไหมเนี่ยกลับนี้ขึ้นใช่ไหม เหมือนถูกเมื่อตัวนี้ไปอยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วฉีดนี่ปุ๊บน้ำมันก็จะไหลอยู่ตรงนี้มันก็จะไหลซึมมาตรงนี้จะหล่อเลี้ยงตรงนี้เพื่อนๆนะ มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆผมเป็นห่วงเพื่อนๆหรอก มาแนะนำไม่อยากให้เสียเงินเยอะนะ แต่ตัวเนี้ย ผมก็จะมา แนะนำเพื่อนๆเหมือนกันเช็ดออกก่อนนะเพื่อนนะนี่ ไม่ต้องไปเปลี่ยนครับแก้ไขได้ ส่วนมากคลิปคลิปผมเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วครับส่วนมาก ค่าใช้จ่ายจะไม่มี ผมเน้นเน้นใช้งานแล้วเน้นเน้น save save ค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถทำเองได้นะเพื่อนนะเนี่ย เนี่ยยางก็เริ่มหมดคุณภาพแล้วแหละเนี่ยเห็นไหมแต่ยังใช้ได้อยู่ยังไม่เปลี่ยนก็ ผลของการอัดจระบีเยอะไปครับอัดไปมันก็ปิดออกมานี่เนี่ย ตัวนี้ตัวบนแนะนำให้อัดจระบีนะ ที่ผมทำคลิปก่อนที่ไปฉีดน้ำมันนะจริงๆทดลองเฉยๆแต่ตัวล่างฉีดน้ำมันดีครับแต่ตัวบนเนี่ย ฉีดจระบีดีกว่ามันจะได้ไล่ไปนี่น้ำมันมันก็ไหลลงมานี่เร็วเนี่ยตัวเนี้ยนะ เดี๋ยวเราก็ตัดเอาพอประมาณนะ แต่ช่วงนี้มันจะอ่อนหน่อยเนี่ย จะดีมากเลยเนี่ย ยางในรถนะช่วงนี้เนี่ยก็ตัดตัดไปเงี้ยเนี่ย นี่นะครับเพื่อนๆจะได้ประมาณนี้นะนี่ ทำความสะอาดหน่อยนะ เช็ด หาหาผ้าเช็ดก่อน อันดับแรกเพื่อนๆต้องหยอดตรงนี้ก่อนเลย เพราะว่ามันค่อนข้างยากนะเพราะว่าอะไร มันติดมือยังไงก็ใส่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเอาสักจุดหนึ่งก่อนน้อยๆเพราะมันไงก็ติดมืออยู่แล้วกาวเนี่ย หยอดเยอะไม่ได้เอาแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะแปะให้ได้สักแผลก่อนตรงนี้ก่อน ลูดไปเลยอย่างนี้ นี่ รูดไปงี้ก่อน สักอันก่อน เดี๋ยวเราค่อยค่อยไล่หยอดที่หลัง เดี๋ยวนี้ที่เหลือเราก็ เทเลยอย่างนี้ โอ้ยไม่ใช่หยอดหยอดงี้เลย ต้องหยอดข้างบนก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย มันส่วนมากมันจะชอบติดมือเพื่อน กาวกาวร้อนเนี่ย อุ้ย เอ้ย นี่ ติดมือเร็วมากเลยเดี๋ยวเราหยอดข้างบนนี้ไว้ นี่ นี่ขอบ นี่ทำนะเพื่อนๆจะทำให้สวยกว่านี้ก็ได้ แต่นี่เป็นการแนะนำ นี่ ก็เสริมนะครับตรงนี้ไม่เป็นไรนะเสริม ยาเลยเพื่อนโอ้ย ผมเบื่ออย่างเดียวมันติดมือไม่ใช่แล้ว เนี่ย ติดมือผมแล้ว นี่ อ่าเรียบร้อยเพื่อนนี่ประมาณนี้นะนี่เห็นไหมนี่ นี่ กาวร้อนนะ ถ้าเป็นกาวปะยางอะไรพวกนั้นอ่ะอันนี้ดีกว่าเพราะนั้นไม่ต้องมาขัดนะ นี่เปียกๆนี่ไม่ใช่อะไรกาวแล้วเนี่ย นี่การฝุ่นฝุ่นก็ไม่เข้าน้ำมันก็ไม่ออกละ เดี๋ยวผมจะมามามาลองแปะให้เพื่อนๆดูว่ากาวเนี่ย มันอยู่จริงไหมนะนี่นะมองเห็นปะนี่ เดี๋ยวทางนี้ เดี๋ยวทางนี้นะนี่ อันนี้งานนอกเอามาให้ดูเลยแปะ เอากดเลยนี่ กดไว้ก่อนโอ้โหกาวร้อนแต่เบื่ออย่างเดียวแล้วมันติดมือ ข้างนี้นี่ข้างไหนที่มันมันกาวเต็มเต็มดีมันก็อยู่ดีนี่เห็นไหม ครับ นี่ นี่ดึงจนยืดแล้วนะนี่ เห็นไหมเนี่ย กาวก็ร้อนกับยางเนี่ยแน่นอนเพื่อน อ่ะเดี๋ยวมาต่อตรงนี้หน่อยเพื่อนนี่เบรกนะ เบรก ถอดล้อถอดอะไรมาก็ทำง่ายเบรกเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย สองข้างเนี่ยนะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย สิ่งเล็กๆน้อยๆมาแนะนำกันครับที่บอกโอ้ยแค่นี้ก็ยังมาแนะนำไม่บางคนก็ไม่ไม่รู้ว่าบางทีขับรถมันดังเพราะอะไรเนี่ยนะเนี่ยมันคอนนะ เห็นเพื่อนเวลาใส่เบรกไปอ่ะ นะเดี๋ยวเรามาแก้ไขง่ายๆครับวันนี้ง่ายๆก็บอกกันไปครับ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อ้าวหลุดเลยเอาไปมาหลุดเลยนี่ อืม วิธีแก้ไขก็ง่ายๆนะครับมันหลวมใช่ไหมตรงนี้เราทางออก เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย ทางออกนะนี่ ให้มันฟิตร่องตรงเนี้ย บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้บางคนไม่ไม่รู้ก็มีนี่นะ ตัวนี้บีบเข้านะตัวนี้ไม่ต้องเพราะตัวนี้มันแข็งอยู่แล้วตัวนี้อ่อนเนี่ยเห็นไหมตัวนี้มันตัวตรงไงเอาเข้านะ นี่ เข้าฟิตหน่อยเห็นไหมอย่างนี้ ใช่ป่ะ นี่ เห็นไหม พอบีบเข้าตัวนี้มันก็จะรัดตัวนี้มันก็จะถ่างออกถ่างร่องออกเนี่ย ส่วนตัวนี้ให้มันดันหน่อยก็ถ่างออกได้ตัวนี้ ด้านหลัง นี่มันแตะ อืม มันจะได้ฟิต นี่นะ ใส่แล้วลองใส่ดูดินี่ ใส่ไหมฟิตไหมโอ้โหเป็นไง แน่นสนิทเคาะ ปึ๊บ อืม ยังไง นี่เห็นไหม เวลานั้นมันเวลาเบรกมันได้เวลาก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรพวกนี้นะเนี่ยมีส่วนหมดแล้วครับตรงนี้ดูตัวบนนี่ตัวบนตัวบนนี่ อ้าวหลุดอีกแล้วเออ อ่ะตัวบนก็เหมือนกันนะเพื่อนนะ ตัวบนตัวนี้ทางออกเนี่ย ทางออกตัวนี้เอาเข้า ให้มันฟิตอ่ะ ตัวนี้ร่องในนี่มันมันดันนะก็ให้ให้มันทางออกหน่อย มันจะช่วยดันเนี่ย ใช้มันเบรกนานๆก็สึก ใส่อย่างนี้นะนี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม อืมสนิทพอไหม ลองดูดิ พอไหม ไม่พอก็อีกได้ นี่ ตัวนี้อยู่ตัวนี้ต้องอยู่นอกนะเดี๋ยวตรงนี้วัดเวลาเบรกมันหมดจะสี เนี่ยแผ่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแผ่นแผ่นเล็กๆเนี่ย สี ด้านในก็เหมือนกันเพื่อนๆนะทำนะแต่นี้ผมทำให้ดูสองข้างนี้ข้างในก็มีสองอันทำเหมือนกันแหละ นะเนี่ยฟิตละ ใส่ผ้าเบรก ผ้าเบรกก็เอ๊ะเอ๊ะใส่ไงเอ๊ะใส่ไงยังไงยังไงเอ๊ะยังไงยังไงโอ้นี่ต้องโค้งๆนะเพื่อนๆนะนี่ โค้งโค้งใส่เงี้ย เห็นว่าตัวล่างอืมตัวล่างเห็นไหมเพื่อนอ่ะนี่ ใส่งี้ก่อนแล้วก็กด นี่ ตัวนี้มันเพื่อดันเห็นไหมตัวเนี้ยมันดันเห็นไหม เนี่ย ตัวบนน่ะนะตัวบนไม่เห็นอีกอืมนี่ ดัน ดันเข้าไป ใส่ครับ อ่ะอันนี้ง่ายง่าย เด็กๆทำได้ผู้ใหญ่ก็ทำดีโอเคครับเพื่อนๆฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ คอมเมนต์มาได้นะครับผมคอมเมนต์แนะนำกันมาได้ทำถูกไหมคุณแจ้ทำยังไงดีอะไรยังไงนะครับ บอกกันมานะ โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับเอาลืมบอกเพื่อนๆไปนี่เข็มที่ผมฉีดนี่มันเข็มรู้สึกจะเบาหวานมั้ง ก็ขอเข้ามานะ เด็กๆก็อย่าไปเล่นอย่าไปใช้นะนี้ จริงๆต้องใช้ประมาณขนาดนี้นะนี่ผมได้มาใหม่แล้วนี่ ขนาดนี้กำลังพอดีนะครับสลิงอะ สลิงนะเนี่ยแต่เข็มไม่มีหรอกเข็มหายากครับ ร้านขายยาเขาก็ไม่ขายให้นะ นี่ นี่ประมาณนี้ถ้าตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่นี่เอาไว้ดูดพวกเกี่ยวกับ คาร์ดนะครับ นี่ คาร์ด ใช้ถ้ามันไล่น้ำมันไม่อะไรก็ใช้อย่างนี้ ต่อสายยางนะครับคาร์ดเนี่ย คาร์ดเบรกอะไรพวกเนี้ยนะ อ่ะ ตามนี้นะเพื่อนนะ โอเค โอเคนะครับ